สวัสดีค่ะ พี่หมอพิกุลจาก WSN clinic นะคะ มีน้องๆถามเข้ามาว่าทำปากกระจับบวมกี่วันนะคะ แล้วก็หลังทำไป จะมีการคลายทรงอีกไหม ก็ทำปากกระจับนะคะของ wsn clinic นะคะ เราจะมีการฉีดยาเพื่อป้องกันการเกิดรอยแผลเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นการบวมของเราอ่ะประมาณ 3-5 วันแรกแค่นั้นนะคะ พอตัดไหม 10 วันนะคะ เราใช้เวลาในการตัดไหม 10-14 วันอยู่ที่ความสะดวกของลูกค้าแล้วก็แผลแห้งดีเราก็สามารถตัดเร็วได้นะคะ ปากเราก็ครบเดือนหนึ่งเนาะพอเขาเริ่มยุบบวมปากเราก็จะเป็นทรงที่ชัดมากขึ้น แล้วก็มีการคลายทรงในช่วงแรกอาจจะมีการบวมเลือดบวมยาชานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกังวลนะคะ บางคนทำปาก เบิร์นคืออาจจะด้วยความที่ฉีดยาแล้วไวต่อยาชาทำให้ปากบวมมาก หรืออาจจะมีเลือดออกในระหว่างการทำทำให้บวมมาก อย่าไม่ต้องกังวลนะคะ หลังตัดไหมปากเราก็จะเป็นทรงมากขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ 1 เดือนหลังจากยุบบวมนะคะ ก็ ยุบอีก แล้วก็หลังทำไปอีกก็จะมีการคลายทรง เพราะฉะนั้นทำปากกระจับแนะนำทำทรงชัดๆ เผื่อยุบด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ปากเรามีการคลายทรงได้นะคะ ใครที่มีความสงสัยยังไงสามารถทักเข้ามาที่เพจนะคะ เพื่อปรึกษาเบื้องต้นจากน้องแอดมินได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ